เนียม ไททาเนียมก็ใช้ที่ขุดเหล็ก แล้วก็ ผมรู้ว่ามันจะ เกิดอะไรขึ้นนะ โอเคก็ขอกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่ผมแขกคนเดิมเพิ่มเติมคือ Mini World Block Art นะครับ วันนี้ผม ก็ ผมพัฒนาขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย คือผมไปเล่นนอกกรอบมาหลายวันหลังจากไม่ลงคลิป ผมก็ไปเล่นมานั่นแหละ แล้วก็ได้เท่านี้แหละ <sighs> พูดแล้วเศร้า แต่ว่าผมก็ไปจับลิงมาตัวหนึ่งนะ ดูหรือเปล่า นี่ไง นี่ผมไปจับมาตัวหนึ่ง นะครับ เป็นลิง เดี๋ยวผมเอาของใส่กัน คือลิงมัน มีความสามารถในการที่แบบ เก็บของให้เราได้นะ ก็ถือว่าดีอยู่ นะอันดับหนึ่งเลยนะ ลิงมันเก็บของเราได้ แต่ข้อเสียที่ผมเห็นเลยก็คือมันเลิกตามเราไม่ได้นะครับ แล้วก็ผมอัปเกรดอุปกรณ์ตัวเองให้เป็นอุปกรณ์ทองแดงกัน แล้วนะ แล้วก็คราฟโต๊ะนี่มา แล้วก็คิดว่าจะเผาแร่ทองแดง มาเริ่มการเผากันเลยดีกว่า เผากันนะครับ ปุ๊บ ปุ๊บ โอเค งั้นก็ผมมีเหล็ก พอที่จะ อัปเกรดโต๊ะคราฟได้แล้วนะ ก็ก่อนอื่นเราไปหาเชือกกันก่อนดีกว่านะ เชือก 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 เชือกอยู่ไหนเอ่ย นี่ เราก็เอาหญ้านี้มานะครับ แล้วก็ กดตรงนี้ครับ แล้วก็นี่มันจะมีเชือกอยู่ คาบไป แล้วก็ขาดหินด้วยนะ แต่ก่อนอื่นขอหา มันไม่เรียกว่าหญ้านี่ มันเรียกว่าวัชพืชกำมือนะ วันนี้เราจะมาสำรวจป่าจังเกิลเพิ่มกันนะครับ จริงๆผมสำรวจไปเยอะแล้วแหละ แค่ เอ้ย ไม่สำรวจป่าจังเกิลดีกว่า ผมคิดไอเดียใหม่ออกแล้ว วันนี้ผมว่า เราจะไป หา เป้าหมายของวันนี้คืออะไรดี งี้งั้นเราทำตาม quest มันก่อนแล้วกันนะครับ มา แล้วก็ อาจจะมีเสียงรถอะไรรบกวนหน่อยนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะ นี่ได้มาแล้วทองแดง งั้นเราก็ ไอ้เตาหลอมเนี่ยใช้เหล็ก6อันนะครับ เอาเหล็กมา6อัน แล้วก็ อ๋อลืมต้องอัปเกรดขั้นโต๊ะก่อน ขุด โต๊ะนี้ทิ้งเลยก็ได้นะครับ เอาไปโยนลงลาวาเลยก็ได้ แต่ผมจะเก็บไว้เป็นอันสำรองแล้วกัน งั้นผมจะให้มันอยู่ในนี้ โอเค แล้วก็ เอา ว่ะผมจะเอาอะไร ผู้ชมเคยเป็นไหม ลืม อ๋อ ผมจะไปขุดหิน นี่หินอยู่หน้าบ้าน มา ขุด4ก้อนนะครับ มาเลยขุดเลย แล้วก็ เอามาครับ อันนี้นะครับผม แล้วก็ เราก็สามารถ อ๋อ ผมลืม แล้วก็ เราสามารถ คราฟไอ้นี่ในโต๊ะคราฟได้เลยนะครับ แต่เกิดอยากตื่นเต้นหน่อยนะ ก็ เป็นแบบดูวิวัฒนาการก็เอาค้อนมาว่างอย่างนี้นะครับ นี่ไง ครับปึ๊บ แล้วก็เราจะได้รับ เราจะได้รับเลเวลมานะ แล้วก็อันนี้ถ้าเอาไปเผาแร่ทองแดงได้คูณ3เลยนะ ถือว่าดีมาก ต่อมาเขาให้เราหาไททาเนียมนะครับ เราจะไปหาจากเกาะลอยฟ้าได้นะ แต่แถวนี้เหมือนจะไม่มี เพราะเราต้องลงไปขุดเหมืองกันนะครับผมก็ขุดไปแล้วแหละเยอะอยู่ ผมจะมาฉายให้ท่านผู้ชมดูต่อแล้วกัน เดี๋ยวขอเวลาหาแร่ก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง แล้วก็นี่นะครับผม นี่เวลาเราขุดเหมืองเราจะเจอดินอย่างนี้นะครับ ก็เราก็เตรียมพลั่วมาด้วยนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็เจอถ่านแล้วนะ ก็คือขุดไปเลย เดี๋ยวจะเจออะไรต่อเดี๋ยวจะมาอัปเดตในคลิปนะครับ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เจอเหล็กเพิ่มแล้วนะ ก็ถือว่าขุดมาไกลอยู่พอสมควร เจอเหล็กเพิ่มก็ขุด เข้าไปเลย แล้วก็ถือว่าดีอยู่อย่างนึงนะครับ เวลาเราพกลิงลงเหมืองมาเนี่ย ก็คือลิงมันจะสามารถช่วยเราขนของได้7ช่องปะ น่าจะ7ช่องนะ 1 2 3 4 5 6 6ช่องนะครับ ก็คือเวลาเรามีแร่ไม่ซ้ำกัน6ชนิดเนี่ย เราก็สามารถขุดได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะ โอเค โอเคนะครับท่านผู้ชมก็คือ ผมก็ขุดมาลึกมากเลยนะ แล้วก็เจอถ้ำเป็นที่เรียบร้อย จะดูกันนะครับ ไม่มีไททาเนียมเลยอ่ะ อ้าวเฮ้ย งูนึกว่าค้าง ปักท็อตไปก่อน ไม่เป็นไรวันนี้ไม่เป็นไททาเนียมก็ไม่เป็นไร เราเจอไคยาไนท์นะ เอาไคยาไนท์ใช้ที่ขุดเหล็ก น่าจะคราฟที่ขุดเหล็กมาก่อน ไม่เป็นไร แล้วก็ขุดไปก่อนนะครับ นี่ ฐานจริงๆไม่ต้องขุดแล้วก็ได้นะ ไอ้นี่มันเยอะแล้ว นี่ไงไททาเนียม ไททาเนียมก็ใช้ที่ขุดเหล็ก แล้วก็ ผมรู้ว่ามันจะ เกิดอะไรขึ้นนะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็น่าจะรู้ปอปอ ตายหมด โอ้ไททาเนียมเยอะนะเนี่ย โอ้น่าจะเอาที่ขุดเหล็กมา โอเคไม่เป็นไร วันนี้ก็ถือว่า เป็นการ หาแร่นะ หาแร่เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มาดูกันดีกว่าว่าเขาจะขายอะไรนะครับ ไม่ซื้อ โอเคตอนนี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับส่วนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย พูดเร็วจัง